สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็อยู่ในสวนกันเช่นเดิมนะคะ ยามเย็นๆนะคะ ก็ใครเข้ามาแล้วนะคะ หนูฝากกดติดตามให้หน่อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะพาไปชมบรรดาแม่พันธุ์แล้วก็ต้นลูกที่มีแบ่งนะคะ ใครสนใจพันธุ์ไหนจดชื่อไว้ได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ก็โทรได้เลยที่เบอร์ 0642824363 นะคะ หรือเพิ่มเพื่อนที่เบอร์นี้ไว้ก่อนก็ได้นะคะ สามารถเพิ่มเพื่อนแล้วก็ส่งสติกเกอร์มาทักทายหรือว่าพูดคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หนูก็จะพาเดินชมภายในสวนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูรอบๆสวนกันค่ะสำหรับต้นแรกนะคะ ที่อยู่ในกล้องนี่คือหมอจินดานะคะ หมอจินดา อ๋อขออภัยค่ะ หมอยอดเดชนะคะ เปิดคลิปมาก็บอกชื่อผิดเลยนะคะ หมอยอดเดชนะคะสำหรับอันนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะ ต้นลูกของเขานะคะ ต้นลูกจะเป็นใบประมาณด้านแบบด้านล่างนะคะ ตัวนี้อันนี้แม่พันธุ์นะคะ สวยมากเลย ค่ะ แล้วก็ไปดูต้นถัดไปนะคะ อันนี้จะเลี้ยงหล่อน้ำในกาละมังนะคะ อยู่ข้างกำแพงแบบนี้นะคะ ก็จะมีแค่แถวเดียวนะคะ บริเวณตรงนี้ อันนี้คือมนเทียนทองนะคะ มนเทียนทอง มนเทียนทองน่าจะเหลือต้นเดียวนะคะ จะอยู่ที่ราคา150นะคะ มนเทียนทอง ก็ตอนเด็กเขาเป็นไม้กัดสีนะคะ กัดเต็มก็จะออกโทนส้มๆแบบนี้นะคะ เป็นบอนเก่านะคะ สวยมากเลยนะคะ บางใหญ่นะคะ บางใหญ่ตัวนี้ก็สวยนะคะ บางใหญ่ก็มีแบ่ง80 บาทนะคะสำหรับบางใหญ่ก็เป็นไม้ออกโทนหวานๆนะคะ ตัวนี้ อันนี้ สวยมากเลยค่ะ ออกโทนแดง อันนี้นะคะ ยักษ์ลนพักนะคะ เป็นไม้ใบยาวค่ะ เวลาโตเขาก็จะเริ่มกัดมานะคะ กัดเม็ดมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีหูใต้ใบนะคะ ตอนเด็กๆก็จะเป็นใบเขียวๆยาวๆก่อนนะคะ ตัวนี้มีกระถาง4 นิ้วนะคะ แบ่งอยู่100 บาทค่ะ อันนี้ยาวสวยมากนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ นะคะ ลูกไม้ อันนี้ก็จะเป็นบดินเดชานะคะ บดินเดชา เป็นไม้ออกโทนส้มๆนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ ใบใหญ่ๆ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ นี่ต้นลูกหนูไม่แน่ใจเดี๋ยวหนูเช็คให้ทีหนึ่งนะคะสำหรับบดินเดชานะคะ นี่ค่ะพามาดูต้นแม่ อันนี้มหาชัยนะคะ มหาชัยเป็นไม้ป้ายนะคะ ป้ายแต่ละใบเขาก็จะป้ายไม่เหมือนกันนะคะ ป้ายเยอะป้ายน้อยแล้วแต่ใบนะคะ ตัวนี้มีแบ่ง150 บาทนะคะ ป้ายมาแล้วเช่นเดียวกันนะคะสำหรับมหาชัยค่ะ150นะคะ อันนี้ให้ดูมุมด้านนี้ค่ะ อันนี้เท้าฮิรันนะคะ เท้าฮิรันพนาศูนย์นะคะ ชื่อเต็มๆของเขา นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็น นี่ค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็ท้าวหิรัญพนาสูรเหมือนกันนะคะ ต้องมุมกว้างนิดนึงถึงจะเห็นชัดนะคะแล้วก็ข้างๆนี่จะเป็นทิศทักษิณนะคะทิศทักษิณนี่ค่ะเวลากัดลายจะเป็นแบบนี้นะคะเป็นบอนโบราณค่ะตัวนี้ทิศทักษิณนะคะเดี๋ยวหนูให้ดูตอนเด็กๆจะเป็นลายแบบนี้ค่ะอันนี้จะมีต้นลูกแบ่งด้วยนะคะจะอยู่ที่ต้นละ50 บาทนะคะเม็ดขาวๆยังไม่ขึ้นนะคะสำหรับต้นลูกเนี่ยค่ะโตมาจะเป็นแบบนี้นะคะทิศทักษิณ โอ้อันนี้สวยมาก อันนี้เป็นตระกูลไก่นะคะ สูงกว่าพวกเลยนะคะตัวนี้ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะเลาะดูไปให้สุดทางเลยนะคะสำหรับวันนี้อันนี้เป็นเพชรเจ็ดสีนะคะเพชรเจ็ดสี อันนี้คือเม็ดเนี่ยกัดทุกใบนะคะไม่ว่าด่างเยอะด่างน้อยกัดหมดนะคะ นะคะเพชรเจ็ดสี เดี๋ยวจะพาไปดูไซส์ที่แบ่งด้วยนะคะสำหรับเพชรเจ็ดสีค่ะ แล้วก็ข้างๆกันจะเป็นท้ายไผ่นะคะ ท้ายไผ่หน้าใบเงาๆเนี่ยค่ะ อันนี้คือท้ายไผ่นะคะเป็นบอนเก่านะคะสำหรับตัวนี้นะคะมีแบ่งกระถาง4 นิ้วอยู่ที่200 บาทนะคะ นี่ค่ะสวยมาก อันนี้เป็นลูกไม้นะคะที่หนูบอกว่าลูกไม้ใบแข็งนะคะ อันนี้จะทนนะคะทนมากนะคะต้นลูกตอนนี้น่าจะหมดแล้วนะคะแต่ถ้ามีนะคะถ้าหนูเจอเพิ่มเติมนะคะจะให้ไปอยู่ที่กระถางละ100นะคะ นี่แต่ว่าณตอนนี้ค่ะหนูเช็คก่อนมาถ่ายแล้วนะคะน่าจะหมดนะคะสวยมากนะคะเดี๋ยวถ้ามีแบ่งอีกนะคะจะมาอัปเดตให้ค่ะ อันนี้ก็ใช่นะคะ แล้วก็อันนี้ โทนเข้มเลยอันนี้เป็นนินเพชรนะคะนินเพชร ใครชอบโทนเข้มๆนะคะหูเขาจะเกยกันแบบนี้นะคะหูทับกันนะคะหูใบสำหรับอันนี้มีแบ่ง100 บาทนะคะนี่เลย อันนี้พ่อเขาควักไปผ่าหัวเพิ่มนะคะก็เลย ยุบไปนิดนึงนะคะ อันนี้ลูกไม้นะคะใครจำใบนี้ได้ยังอยู่เลยนะคะ ใบที่โดนอะไรกินนะคะน่าจะเป็นหนอนแล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้นางจามเทวีนะคะนางจามเทวีตอนนี้ต้นลูกหมดนะคะจะออกโทนสีแบบแดงๆขอบเขียวนะคะใบใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะคะ นี่นางจามเทวีนะคะหรือพี่ๆบางท่านน่าจะได้ไปปลูกแล้วนะคะเพราะว่ามีออกไปรุ่น2รุ่นแล้วเหมือนกันนะคะตัวนี้ นี่ค่ะเดี๋ยวถ้ามีแบ่งเพิ่มเติมเดี๋ยวหนูมาแจ้งนะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะจะเป็นสุนทรภู่นะคะ สุนทรภู่ก็สวยนะคะเป็นไม้ที่แบบแข็งแรงมากๆเลยนะคะสำหรับสุนทรภู่นะคะ ก็ต้นลูกจะอยู่ที่50 บาทนะคะสุนทรภู่เขาเป็น เขียวเปอะๆนะคะนี่ค่ะ ตอนเด็กๆก็จะยังไม่ค่อยออกสีเท่าไหร่นะคะสำหรับตัวนี้ เนี่ยค่ะอันนี้เป็นทศกัณฐ์นะคะทศกัณฐ์ นี่เลย เวลากัดสีจะเป็นแบบนี้นะคะตอนเด็กจะเป็นสีเขียวนะคะสำหรับทศกัณฐ์ นะคะค่ะเดินดูยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ นี่อันนี้ก็สีหวานหวาน นี่อันนี้เป็นรามสูรนะคะตอนกัดเต็มเขาก็จะเป็น กัดได้มากกว่านี้อีกนะคะตอนเด็กเขาจะออกเขียวนะคะสำหรับรามสูรนะคะตัวนี้ ก็อันนี้เป็นปีกหงส์นะคะปีกหงส์นี่ค่ะ ใบผิวสวยด้วยนะคะสำหรับปีกหงส์ก็ ต้นลูกนะคะจะมีแบ่งอยู่ที่250 บาทนะคะเดี๋ยวหนูจะไปเช็คจำนวนให้อีกทีหนึ่งนะคะว่ามีอีกกี่ต้นนะคะส่วนรามสูรนะคะรามสูร นี่รามสูรนะคะเดี๋ยวต้นลูกจะมีแบ่ง300 บาทนะคะเริ่มกัดเม็ดมานิดๆแล้วนะคะตัวนี้เผื่อใครสะสมนะคะส่วนอันนี้จะเป็นพราวนะคะพราวนี่เลย พราวเขาจะออกโทนหวานๆนะคะไซส์ที่ส่งก็กัดสีมาแล้วด้วยนะคะหนูจะให้ไปอยู่ที่ราคา200 บาทนะคะไซส์ที่ส่งอยู่กระถาง4 นิ้วแต่ต้นใหญ่กัดสีแล้วนะคะ พราวนะคะใครชอบโทนชมพูนะคะพื้นใบก็กัดเปิดๆด้วยนะคะตัวนี้ อันนี้ดารารายนะคะ ดารารายถ้ากัดเต็มเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะตัวนี้นะคะต้นลูกจะอยู่ที่100 บาทนะคะดาราราย อันนี้จะเป็นต้นกระถาง6 นิ้วนะคะชื่อว่าคุ้มทรัพย์นะคะคุ้มทรัพย์นี่ค่ะ กระถางนี้หนูขออยู่ที่ราคา300 บาทนะคะสำหรับคุ้มทรัพย์ค่ะ นี่เลยนะคะ300 บาทค่ะ ใบฟอร์มสวยมากนะคะเป็นชั้นดีแล้วก็เป็นทรงพุ่มๆค่ะอันนี้ลูกไม้นะคะ นู้นก็จะเป็นเทพเทวฤทธิ์นะคะไม้ป้ายด้านนู้นนะคะอันนี้เป็นบรรดาแม่พันธุ์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นม้าแก้วนะคะตอนโตเนี่ยใบแข็งมากนะคะอันนี้คือต้นแม่เขานะคะ แล้วก็สีใบอาจจะมีเปิดๆมาบ้างได้นะคะตัวนี้นี่ค่ะ สำหรับต้นลูกก็จะมีแบ่ง150นะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นไก่ทองเอ้ยไม่ใช่ไก่ทองนะคะหนุมานเชิญธงนะคะเต็มฟอร์มนะคะจะกัดพื้นชมพูแบบนี้นะคะจากที่เขาจะเป็นใบพื้นขาวนะคะเนี่ยค่ะกัดมาเรื่อยๆค่ะตัวนี้นะคะก็จะอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะสำหรับต้นลูกของเขานะคะ พามาชมแม่แบบเต็มฟอร์มนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะหนุมานเชิญธงค่ะ อันนี้ก็เป็นพระอิศวรปราบจักรวาลนะคะบอนเก่านี่เลย สีสวยมาก ตัวนี้เขามีชื่อแล้วนะคะเขาจะชื่อว่านารีแช่มช้อยนะคะตัวนี้นะคะ ก็ด้านนี้อันนี้ไก่แดงนะคะนี่ ไก่แดงอันนี้พริกกระเกลือนะคะพริกกระเกลือ จะออกโทนเขียวนะคะตัวนี้ ด้านนู้นจะเป็นนางสุชาดานะคะนางสุชาดาก็ยังมีแบ่งอยู่นะคะอยู่ที่50 บาทนะคะ อันนี้ไก่ทองนะคะ นี่ไก่ทองนะคะ เส้นใบจะขาวนะคะ ไก่ทอง อ้าวอะไรแอบมากินใบหนูไปอีกแล้วนะคะ นี่สำหรับไก่ทองก็จะมีแบ่งกระถาง4 นิ้วอยู่ที่80 บาทนะคะ ตอนเด็กๆนะคะเขาจะยังไม่แดงแบบนี้นะคะเขาจะเป็นพื้นขาวๆมาก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆกัดมาเรื่อยๆค่ะสำหรับไก่ทองนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นยักษ์ตีเมฆนะคะสำหรับวันนี้มีต้นลูกมาแบ่งด้วยนะคะ ยักษ์ตีเมฆก็จะอยู่ตับรามเกียรติ์นะคะ ก็กัดสีมาแล้วเหมือนกันเดี๋ยวหนูเอาต้นลูกให้ดูค่ะ สวยมากนะคะ ตัวเนี้ย นี่ค่ะ ต้นลูกที่หนูมีแบ่งก็กัดสีเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ในกระถาง4 นิ้วนะคะ แบบนี้เลย กัดลายเรียบร้อย อันนี้ให้ไปกระถางละ200 บาทนะคะ ยักษ์ตีเมฆค่ะ อันนี้จะเป็นพรนับพันนะคะ พรนับพัน ตัวนี้จะอยู่ที่กระถางละ100 บาทนะคะ พรนับพันนี่ค่ะ บัวสวรรค์นะคะ ตัวนี้บัวสวรรค์ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรดาแม่พันธุ์ด้วยนะคะ บัวสวรรค์ตัวนี้เป็นไม้ป้ายนะคะ ใบกลมฟอร์มเตี้ยๆค่ะ ตัวนี้จะอยู่ที่300 บาทนะคะ อันนี้นะคะที่เดี๋ยวหนูจะพาไปชมต้นแม่นะคะ เขาจะมีเม็ดขึ้นนะคะ อันนี้เริ่มมีมานิดหน่อยนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่150 บาทนะคะ เป็นลูกไม้ค่ะ เป็นชมพูเหลืองนะคะ อ๋อพูดผิดค่ะ เม็ดชมพูนะคะ เม็ดจะออกชมพู แต่ว่าพื้นเนี่ยจะเป็นเหลืองๆส้มๆนะคะ ตัวนี้150 บาทค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมต้นแม่ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นไม้ผ่าค่ะ อันนี้เป็นตับจังหวัดนะคะ สีแดงนะคะ ตัวนี้จังหวัดขอนแก่นนะคะ ใบกลม ตัวนี้จะอยู่ที่100 บาทนะคะ อันนี้นายดอกรักนะคะ ตับวีรชน ตัวนี้ให้ไปที่80นะคะ เป็นไม้กัดสีค่ะ โตกัดชมพูนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมต้นแม่นะคะ วังทองนะคะ วังทองนี่ ไม้ตัวนี้เขาเรียกว่าไม้กระดูกนะคะ เส้นใบจะชัด ตัวนี้ให้ไป100 บาทนะคะ วังทอง เวียงเจ้าเงาะนะคะ เวียงเจ้าเงาะจะอยู่ที่ราคา130 บาทนะคะ เป็นไม้ที่ใบดกมากนะคะ ตัวนี้แล้วก็โทนหวานๆนะคะ เวียงเจ้าเงาะค่ะ อันนี้เป็นไม้เหลืองอีกตัวหนึ่งนะคะ เม็ดจะถี่มากๆเลยนะคะ อันนี้ชื่อว่าเหลืองสะดุดีนะคะ เหลืองสะดุดี เหลืองสะดุดีหนูให้ไปที่150 บาทนะคะ เป็นเหลืองที่มีเม็ดกระจายทั่วทั้งใบนะคะ ตัวนี้จบพระนครนะคะ ต้นใหญ่ๆเลย ตัวนี้จะออกลายเปิดๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้ให้ไป100 บาทนะคะ จบพระนครค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นพุ่มดีนะคะผมไม่แน่ใจว่าต้นอะไรนะคะ ใบออกเปิดๆนะคะ เหมือนจะมี2ต้นในกระถาง อันนี้หนูให้ไปราคา50 บาทเท่านั้นนะคะ ใครรับ นี่ค่ะ เป็นไม่ทราบชื่อฟอร์มพุ่มก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นชินบัญชรนะคะ ชินบัญชรอันนี้เป็นแม่พันธุ์เขานะคะสำหรับต้นลูกก็ยังมีแบ่งอยู่นะคะสำหรับชินบัญชรเนี่ยค่ะ มันจะแน่นหน่อยนะคะ ตรงนี้ อันนู้นยาวไปถึงนู่นเลยค่ะชินะบัญชรนะคะ อันนี้น่าจะเป็นไก่ทองประเสริฐแต่แบบป้ายน้อยนะคะถ้าใครสนใจแบบคือไก่ทองประเสริฐเนี่ยลายใบเขียวๆเขากัดได้เหมือนกันนะคะเผื่อใครสนใจตัวนี้ก็มีแบ่งอยู่นะคะจะอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะ80 บาท อันนี้จะเป็นเทพเทวานะคะไม้ป้ายสวยๆเลยนะคะตัวนี้เป็นแบบป้ายแบบด่างนะคะตัวนี้จะอยู่ที่ราคา150นะคะเทพเทวา อันนี้เศรษฐีพันล้านแบบที่ด่างน้อยนะคะนี่วันนี้หนูให้ราคาพิเศษอยู่ที่40 บาทนะคะเศรษฐีพันล้านแบบด่างน้อย นี่ค่ะ สวยมากนะคะขอบมีตัดขอบนิดหน่อยด้วยนะคะตัวนี้อันนี้จะเป็นจังหวัดบุรีรัมย์นะคะจังหวัดบุรีรัมย์จะอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะนี่ค่ะใบกลมนะคะตัวนี้ อับสรสวรรค์นะคะต้นนี้ขอ160 บาทนะคะใครรับต้นในคลิปแจ้งได้นะคะน่าจะมีต้นเดียวค่ะแบบนี้นะคะ150ค่ะแต่ถ้ามีสำรองเดี๋ยวหนูเช็คให้อีกทีค่ะไม้ป้ายนะคะ อันนี้จะเป็นขุนพลอาสาศึกนะคะขุนพลอาสาศึกไซส์นี้จะให้ไปอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะไม้โบราณนะคะตัวนี้ขุนพลอาสาศึกค่ะลูกไม้นะคะรหัสยอยักษ์ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา60 บาทเท่านั้นนะคะลูกไม้รหัสยอยักษ์ค่ะอันนี้สาวเมืองเหนือนะคะสาวเมืองเหนือมีแบ่ง1ต้นนะคะจะอยู่ที่ราคา ให้ไป150นะคะสาวเมืองเหนือ นางฟ้านะคะนางฟ้าอยู่ที่ราคา50 บาทนะคะนางฟ้านี่จะออกโทนขาวๆนะคะเป็นพุ่มๆดีค่ะตัวนี้ลูกไม้ผีเสื้อนะคะ60 บาทค่ะ นี่ออกโทนชมพูนะคะตัวนี้อันนี้สุรพลนะคะสุรพล100 บาทนะคะสุรพลจะเป็นตับนักร้องนะคะโทนออกประมาณน้ำตาลแดงนะคะมีเม็ดๆนิดนึงค่ะ อันนี้นะคะนกสุดแสวงนะคะนกสุดแสวงจะอยู่ที่ราคา60 บาทนะคะนกสุดแสวงค่ะ เนี่ยค่ะนายดอกรักนะคะ อันนี้ก็สวยนะคะแต่อันนี้ต้นลูกหมดนะคะหนูพามาชมเป็นไม้กัดสีนะคะตอนเด็กๆจะเป็นสีเขียวนะคะสำหรับตัวนี้นี่ค่ะ นี่อันนี้เบญจรงค์น้ำทองแบบไม่ด่างนะคะถ้าแบบไม่ด่างตอนนี้มีแบ่งกระถางละ100 บาทนะคะเริ่มกัดสีมาแล้วด้วยนะคะนี่ถ้ากัดเต็มก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เหลืองตัวนี้นะคะมีชื่อว่าเหลืองมณีรัตน์นะคะสำหรับเหลืองมณีรัตน์ก็จะมีแบ่ง200 บาทนะคะสำหรับกระถาง4 นิ้วเป็นพื้นเหลืองนะคะตรงใจกลางนี่จะออกเข้มๆหน่อยนะคะแล้วก็เม็ดแดงใหญ่ๆค่ะ นี่ค่ะอันนี้พามาดูชนะมารนะคะสำหรับชนะมารนะคะต้นลูกยังมีแบ่งอยู่นะคะจะอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะชนะมารเป็นโทนแดงค่ะ นี่นะคะ อันนี้เลิศมงคลนะคะ เลิศมงคล อันนี้คือแดงมากๆเลยนะคะ เลิศมงคลต้นลูกก็จะมีแบ่ง100นะคะ อันนี้บัวสวรรค์นะคะ ตอนโตก็จะฟอร์มเตี้ยๆแบบนี้เนี่ยแหละนะคะ ป้ายเยอะป้ายน้อยแล้วแต่ใบเป็นพุ่มดีมากเลยนะคะ บัวสวรรค์ค่ะ นินซับนะคะ นินซับ นี่สำหรับตัวนี้นะคะ ก็จะมีต้นลูกแบ่งอยู่ที่80นะคะสำหรับนินซับนะคะ ใบป้อมๆน่ารักมาก ส่วนดารานพรัตน์นะคะ ตอนนี้หนูมีแต่หน้าดั้งเดิมแบ่งนะคะ ก็คือหน้า original หรือหน้าที่จดทะเบียนนะคะสำหรับดารานพรัตน์เดี๋ยวจะพาไปชมกระถาง4นิ้วนะคะ จะมีแบ่งอยู่ที่ราคาตอนนี้ให้ไป470นะคะ ล้นกระถางนะคะ สวยมาก เดี๋ยวจะพาไปชมค่ะ หงดรุณนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะตัวนี้นี่ค่ะ อันนี้นะคะเป็นลูกไม้นะคะ ผสมธาตุบางแก้วผ่ามานิ่งแล้วนะคะ สีหวานหวานมากเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยค่ะ อันนี้จะให้ไปกระถางละ100บาทนะคะ เป็นกระถาง4นิ้วนะคะ นี่ให้ดูสีใกล้ๆนะคะ สีหวานหวานเปื่อๆค่ะ สวยมาก100บาทนะคะ เพชรเจ็ดสีวันนี้มีไซส์กาสีแบบนี้มาแบ่งด้วยนะคะ จะอยู่ที่ราคาอันนี้ขออยู่ที่100บาทนะคะ มีต้นเดียวค่ะไซส์แบบนี้นะคะ ใบหอกนะคะ ออกสีเหลือบๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ โทนเข้มๆเหลือบแดงน้ำตาลนะคะ นี่อันนี้ให้ไป100บาทค่ะ ใบหอกนะคะ พญาพันวังนะคะ คู่กับมหาพลนะคะ มหาพลกับพญาพันวังต้นคู่กันเลย อันนี้หนูให้ไป130บาทค่ะ มีกระถางเดียวนะคะ ทุ่งสีทองนะคะ ทุ่งสีทองตัวนี้ให้ไป100บาทนะคะ ทุ่งสีทอง เพชรเจ็ดสีมีอีกแบบหนึ่งคือแบบที่ไม่ด่างนะคะ ไม่ด่างเขาก็จะกัดเม็ดมาแล้วแบบนี้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะให้ไปอยู่ที่ราคา40บาทนะคะ เพชรบ้านปทุมค่ะ เพชรบ้านปทุมอยู่ที่150บาทนะคะ ตัวนี้ ทวีลาภต้นนี้นะคะ กัดมาแล้วด้วยนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคาให้ไป100บาทค่ะ นี่นะคะ ตอนแรกเขาก็ยังกัดน้อยอยู่นะคะ โตกัดใหญ่เลยนะคะ ตัวนี้นี่ รัตนสินนะคะ รัตนสินตัวนี้ป้ายออกโทนชมพูนะคะ ตัวนี้ฟอร์มใหญ่แล้วนะคะ ล้นกระถาง4นิ้วแล้วค่ะ ตัวนี้ให้ไป150บาทนะคะ สวยมากนี่ค่ะ มีหลายต้นอยู่นะคะ ป้ายสวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้ตะเคียนทองนะคะ ผ่าแล้วกาบหลุดนะคะ หนูไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคา100บาทนะคะ สีสวย จังหวัดนราธิวาสนะคะ ใบกลมนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา100บาทนะคะ นราธิวาสค่ะโทนแดงมาแล้วนะคะ สีสหัสนะคะ ตัวนี้ก้านก็แดงใบก็แดงนะคะ เป็นพุ่มดีนะคะ ต้นจะไม่สูง ตัวนี้ให้ไปราคา100บาทนะคะ สีสหัสค่ะ ยักษ์ลนพักนะคะใบยาวนะคะ ตัวนี้ก็เริ่มกัดสีมาแล้วเหมือนกัน ตัวนี้ต้นละ100 บาทค่ะ ยักษ์ลนพักนี่ค่ะพายจันนะคะพายจันจะอยู่ที่ราคา100 บาทเขาอยู่ตับขุนช้างขุนแผนนะคะ เป็นไม้ป้ายเขียวค่ะตัวนี้หนุมานออกศึกค่ะหนุมานออกศึกจะอยู่ที่ราคา50นะคะ ตัวนี้เริ่มกัดมาบ้างแล้วค่ะ จะเป็นโทนแดงนะคะ ตัวนี้ อันนี้ออกโทนส้มๆนะคะ สีลำพูนนะคะ สีลำพูนตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะ อันนี้หมาห่านนะคะ หมาห่านเขาจะเป็นนางรากสดผสมกับอัศวินดำนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่150 บาทนะคะเผื่อใครอยากได้ไปสะสมนะคะ ป้ายสวยๆเลย ม้าแก้วนะคะ ม้าแก้วจะอยู่ที่150 บาทนะคะ นี่ม้าแก้วเป็นไม้เก่าค่ะ ตัวนี้ก็ก้านแข็งใบแข็งเหมือนกันนะคะ ทรงดีมากคังจินดานะคะ ตัวนี้ให้ไปราคา50 บาทนะคะ ใบดกมากค่ะคังจินดา50ค่ะ ราหูอมจันทร์นะคะ ราหูอมจันทร์พื้นจะเข้มๆนะคะ แล้วก็โตขึ้นเขาก็จะมีเม็ดขาวๆมานะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่120 บาทนะคะ ราหูอมจันทร์ราศีพฤษภนะคะ ราศีพฤษภอันนี้ให้ไปราคา200 บาทนะคะ สวยมาก กัดชมพูข้างในเม็ดแดงนะคะ ตัวนี้ มนเทียนทองนะคะ มนเทียนทอง อันนี้ก็เริ่มกัดมาแล้วนะคะ โตกัดสวยมากนะคะ ตัวนี้ อันนี้ให้ไป150 บาทนะคะ มนเทียนทอง อันนี้จะเป็นเจ้าเงาะนะคะ เจ้าเงาะ อันนี้มีหูทุกใบจริงๆนะคะ ใบเล็กใบน้อยมีหูหมดตั้งแต่เกิดมาเลยนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคา300 บาทนะคะสำหรับเจ้าเงาะ ฟอร์มเขาจะไม่สูงค่ะ เป็นพุ่มๆนะคะ ใบจะดกค่ะตัวนี้ อันนี้เป็นต้นคู่นะคะ เป็นพญาหงส์กับนพเก้าป้ายนะคะ นพเก้าป้าย ได้ต้นคู่ไปเลยพญาหงส์ต้นนี้ก็เริ่มมีหูมาแล้วนะคะ มีกระถางเดียวค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็ใช่นะคะ เป็นต้นคู่กัน ตัวนี้นะคะ หนูให้ไปอยู่ที่ราคา200 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าใครรับแพ็คคู่นะคะ คุ้มมากนะคะ บัวหิมะนะคะ บัวหิมะตัวนี้เนี่ยค่ะ ออกโทนขาวๆนะคะ ใบกลมๆ เป็นชั้นน่ารักมากนะคะ ตัวนี้เนี่ยค่ะ อันนี้ให้ไปราคา100 บาทนะคะ บัวหิมะค่ะ คุ้มทรัพย์นะคะ คุ้มทรัพย์ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะ ไม้ฟอร์มเตี้ยนะคะ แล้วก็ใบจะดุกนะคะ ตัวนี้100 บาทค่ะ อันนี้สีมหาโพธิ์นะคะ แต่ว่าเขากัดโทนประมาณนี้ค่ะ หนูไม่แน่ใจว่าเขาแผงหรือว่าอะไรนะคะ แต่ฟอร์มพุ่มสวยมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ หนูให้ไปราคา เอาไป120 บาทนะคะ มีต้นเดียวค่ะ ฟอร์มแบบสวยมากนี่นะคะ นารีสยามนะคะ นารีสยามจะอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะ นารีสยามค่ะ หงหยกนะคะ ไซส์นี้กระถาง4นิ้วก็จะอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะ หงหยกเนี่ยค่ะที่หนูพาไปชมต้นแม่มานะคะ รวงราเสน่หานะคะ ตัวนี้ก็เป็นโทนชมพูเหมือนกันอยู่ที่ราคา35 บาทค่ะ พญามัจจุราชนะคะ ตัวนี้ เขาจะออกใบเงาๆนะคะ สวยมากตัวนี้นะคะพญามัจจุราชใบแข็งนะคะก้านแข็งด้วยสีสวย นี่เลย ตัวนี้นะคะไซส์นี้จะขออยู่ที่150นะคะ นี่เลย สวยมาก หนุมานเชิญธงนะคะหนุมานเชิญธงตัวนี้นะคะจะ เขาเรียกอะไรใบจะเรียวๆยาวๆนะคะ แล้วก็พื้นกัดชมพูมานะคะ ยิ่งโตชมพูก็จะยิ่งชัดขึ้นนะคะ อันนี้เรื่อยๆมาแล้วค่ะนะคะ สวยเลย ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะหนุมานเชิญธงค่ะ อันนี้กำแพงแสนนะคะกำแพงแสนจะอยู่ที่ราคาต้นละ35 บาทนะคะ เป็นโทนเปอะๆค่ะ แล้วก็มีเม็ดบนพื้นใบนะคะ ตัวนี้กำแพงแสน35ค่ะ โตก็จะใบใหญ่นะคะ ตัวนี้อันนี้ไก่มเหสวนนะคะ ตอนเด็กเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เม็ดจะขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ จนเม็ดเชื่อมกันตอนโตนะคะ สวยมาก ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ เป็นสีโทนชมพูนะคะ ตัวนี้ให้ไป50 บาทค่ะ เพชรจินดานะคะ เพชรจินดาจะอยู่ที่ราคา80 บาท ตัวนี้ก็เป็นโทนชมพู แล้วก็โตมีหูใต้ใบเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ให้ไป80 บาทนะคะ นี่อาจจะมีกัดเม็ดแบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เริ่มกัดมาแล้วค่ะ สวยนะคะ ตัวนี้ หนุมานอมพระพานะคะ ตัวนี้จะเป็นโทนชมพูนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละ40 บาทค่ะหนุมานอมพระพานะคะ อันนี้รามสูรนะคะ รามสูร นี่ค่ะ ตัวนี้ก็เริ่มกัดสีมาแล้วเช่นเดียวกัน รามสูรจะอยู่ที่ราคา300 บาทนะคะ300 บาท รามสูรตับรามเกียรติ์ค่ะ อันนี้หลวงพ่อพูนนะคะ หลวงพ่อพูนจะอยู่ในกระถาง4 นิ้วเป็นใบไผ่นะคะ โทนชมพูค่ะตัวนี้เนี่ยค่ะ ใบไผ่จะต้นไม่สูงนะคะ เอกลักษณ์ของใบไผ่ใบหอกเขาเลย ตัวนี้จะอยู่ที่150 บาทนะคะ หลวงพ่อพูนใบเยอะนะคะ แต่ต้นยังประมาณนี้ค่ะ ต้นไม่สูงสวยมากนะคะ หลวงพ่อพูนค่ะเนี่ยค่ะสุนทรภู่50 บาทจะมีไซส์นี้นะคะ เอากล้องหนูไม่โฟกัสซะแล้วเนี่ยค่ะ รากทะลุเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะ ต้นละ50ค่ะค่ะไซส์กระถาง4 นิ้วนะคะ ต้นละ50 บาท นี่เลย วันนี้มีต้นคู่มาแบ่งด้วยนะคะ เป็นพระโมคคัลลานะนะคะ อยู่กระถางเดียวกับหงหยกนะคะ ถ้าใครรับกระถางนี้หนูขออยู่ที่ราคา100 บาทนะคะรากทะลุเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ใครสนใจพันธุ์ไหนนะคะ สามารถจดชื่อแล้วก็โทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0642824363 นะคะ หรือว่าแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็มาพบกันทุกช่วงเย็นนะคะ ในสวนบอนสีนะคะ ก็พบกับช่องสานิตบอนสีนะคะได้ หรือว่าย้อนชมคลิปเก่าๆได้ตลอดเลยนะคะ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ 418 นะคะ ถ้าผิดพลาดขออภัยด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หนูก็จะขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะคะ ก็เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ หรือว่ามีข้อสอบถามอะไรก็ทักแชทมาพูดคุยกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ